ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเลย
อยู่เวทีเก่า
บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่
รอนะรอนะ
เบาเลยอ่ะแป๊บนึงนะรถผมพัง
ก่อนพวกพวกมันอยู่ลืมมา
รอรอขึ้นขึ้นมาไว้ขึ้นมาไว้รอรอรอ
กลับมาบ้านหลัง
ถึงมันมามึงก็ใจเย็นแค่นั้นแหละมึงฟังกูนะมึงฟังกูดีๆนะลงให้พร้อมกันนะอย่ามึนนะอย่าเฮ้ยเราดันไปทำไมเฮ้ยใครสั่งโหเฮ้ยมึงไปไหน
เอ็มดีมาหลังบ้านเอ็มดีดิ
พวกมันพวกมันเข้าบ้าน
ต้องไปอยู่กลุ่มใหญ่ที่พวกกูอยู่เนี่ยมึงจะไปไหนกัน
มาหน้าโปน้อง
อยู่ตรงนี้ไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้ที่กูอยู่อ่ะกลุ่มใหญ่อยู่จอดเนี่ยที่กลุ่มใหญ่จอด
มามันออกมามันจะชนแล้วมาชนนะ
เออไหวไหวเออมึงไหว
เ
ช่วยเพื่อนด้วยนะช่วยเพื่อน
อยู่แค่เลนนี้มึงอยู่แค่มึงอยู่แค่เลนนี้เล่นเล่นไป คนมีหน้าที่ทำอะไร อี เอ็ม พี หรืออะไรก็เล่นเล่นไปเลย ใส่ปืนไล่กดเลยหวดหวดหวดได้เล่นตรงนี้แหละเล่นได้เล่นได้มึงฟังกูไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนมึงเล่นเลย
เล่นฝั่งเลนเล่นเลนโฮมโปนะเล่นเลนโฮมโปเล่นเลนโฮมโปเล่นเลนโฮมโป เล่นเลนโฮมโปเล่นเลนโฮมโป
ลงฝั่งเลนเราเท่านั้นนะเคป่ะ
เลนโฮมโปนะเลนโฮมโป
ดูเพื่อนด้วยนะเว้ยดูเพื่อนด้วยนะเว้ย
เลนโฮมโปนะเลนโฮมโปนะเลนโฮมโปนะ เลนโฮมโปนะ
อย่าให้เพื่อนหายนะรถรอบนอกเหมือนเดิมนะ
ดันช่วยช่วยชนหน่อยดันช่วยชนหน่อยดันช่วยชนหน่อย
ลงเลนเรานะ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 
รถประมูลรถประมูลตรงกลางเห็นป่ะรถประมูล
อี เอ็ม พี อยู่ไหน อี เอ็ม พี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 
อี เอ็ม พี
ลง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 
บ้านเอ็นดีของบ้านเบลกลับไปลงเพื่อนเบล เบลลงเพื่อนเบลลงกับเพื่อนเบล
ลงลงลง
ลงฝั่งเลนเราลงฝั่งเลนเรา
เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่ากระถางต้นไม้คืออะไร จะได้รู้กระถางต้นไม้คืออะไรกระถางต้นไม้คืออะไร สวยหมีเมา
สวยหมีเอา
รอเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้มาเพื่อนไปมาเพื่อนไป
ส่งมาทิ้งด้วยส่งมาทิ้งด้วย
ชนตรงนี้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 
เอาตัวมันไปพี่หมีพี่หมีเอาตัวมันไปพี่หมีเอาตัวมันไปพี่หมีเอาตัวมันไป
กูอะไรกระจอกไอ้สัตว์ ต่อไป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  หลังเกิดหลังเกิดหลังเกิด
เล่นด้วยกัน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 โตเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ชูเพื่อนดิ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  ชุบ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 
ฝั่งเดียวกัน
ชูเพื่อนดิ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 
เพื่อนมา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 
ไปทางขวา
ตอนนี้เฮียโตเกียวเนี่ยเฮียโตปีเลยมึงไงสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรเลย
เป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นควยพี่กูอะฮะฮะพวกมึงมีแต่ตัวแต่แวดไอ้สัตว์
เฮียอะไรอะไรเฮียฟิกเป็นเฮียไอ้สัตว์ฮะมึงเป็นอะไรฟิกฟิกฟิกเป็นอะไรฟิก
เฮียโคตรไหวเลย
ชูเพื่อนดิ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 แดมเฮลีเพื่อนแดมเฮลีเพื่อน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 แดมเฮลีเพื่อน
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ควายโคตรกากเลยเหี้ย
ไว้ยับตา
ไอ้สัตว์
ชูเพื่อนดิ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 มองหาเพื่อนดิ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 แดมเฮมองมองหาเพื่อนเบลมองหาเพื่อนเบลเบลเบลหาเพื่อนเบล
มึงหารถดิหารถดิมีรถป่ะมีรถป่ะ
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อนชุบชุบดึงศพเพื่อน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 ชุบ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  ชุบเพื่อนฟังกูมึงฟังกูฟังกูฟังกูชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 
ไปก็ไม่ไหวไอ้กาก
ชุบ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  รีเพื่อนดีรีเพื่อนดีรีเพื่อนดี DMH รีเพื่อน DMH รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนรีรีรีชุบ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 
ไหวจัดไหวจัด
ดึงศพเพื่อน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 มาดึงศพเพื่อนมา คุยอะไรกระจอกไอสัตว์ไอเด็กเหี้ย คุยอะไรเด็กเหี้ย
ไปหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ไป
ห้าหกเจ็ดแปดต่อเลยพี่ชายโลกโลกโลก
โอ้ยเหี้ยเออกูไปกดตัววายตอนไหนวะ
เฮ้ยหลังไฟช่วยหลังไฟหน่อย
ช่วยหลังไฟหน่อยช่วยหลังไฟหน่อย
มาดิมาดิ
กลับไปได้ตรงกลาง
กูไปกดตัววายตอนไหนวะ
สบอกแล้วสบมันมาเอาสบมันมา
ส่วนมาดิ
ส่งไปส่งไปส่งไปส่งมากลางหลังนี้ส่งมากลางหลังนี้ได้
พี่ศพไหน กูศพแรกเหรอ เออเอาเข้าไฟมาเดี๋ยวเอาเข้าไฟไปเอาเข้าไฟไป
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ช่วยเพื่อนยัดไอ้สัตว์มึงรู้ตัวหรือเปล่าไฟมึงกาไอ้เหี้ยหรือเปล่า
คุณมีดีเข้ามาก่อนหรือเปล่าปัญญาอ่อนมีกินมีดีเข้ามาก่อนหรือเปล่า คุณมีดีเข้ามาก่อนหรือเปล่าปัญญา เอาศพลงกลางศพลงกลาง มีดีปัญญาเอ้ยศพลงตะโกเอาศพลงตะโก การเทโกศพลงตะโก เนี่ยศพลงตะโก เฮ้ยข้างหลังมาเฮ้ยข้างหลังมามึง
ไว้ตรงกลางมึงจะจบ เอาจบไปเดี๋ยวกูดึงให้
คุยอะไรกระจอกเด็กเหี้ย
สวยพี่พี่รัดแม่งดีสัตว์ เอาแม่งดีสัตว์เสียงดัง
คุยอะไรกระจอกเด็กเหี้ย
คุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไร ตายยังไอสัตว์กูตายยังมึงเอากูตายป้ามึงเอากูตายป้ากูถามเนี่ยมึงตอบดิมึงตอบดิมึงตอบดิเงียบทำคุยอะไรมึงเงียบทำคุยอะไรมึงตอบกูเร็วๆ เวมสวนมึงตอบกู เร็ว เวมสวน
ช่วยเพื่อนดิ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  แทงยาลำคุยอะไรเด็กเหี้ยคุยอะไรเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ตอบกูดิสัตว์ ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ยกลับมารวมกันดิไปเรียกเพื่อนกลับมาดิ
กลับไปลงเพื่อนกันกลับไปลงเพื่อนหน่อย
คุยอะไรเด็กเหี้ยกูรวบสองมาดิสัตว์
คุยอะไรสัตว์เจอน้องกูดิ
ช่วยเพื่อนดิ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 ชบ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  มองหาเพื่อนมองหาเพื่อนมองเพื่อนฝั่งขวาเพื่อนมันกลางเยอะ
ชุบหน่อย
เพื่อนมันกลางเยอะเพื่อนมันกลางเยอะ
ปิดปิดติดชุบหน่อย
เทพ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 
นี่มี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 ฟังกูมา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 เอาให้ได้ดิแม่งเอา เอาเอาตัวเกิดก็ได้เล่นให้ได้ตรงนี้ปิดให้ได้ ให้มันชุบอย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบ
เบอร์ดิยัดดิเดี่ยงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
ชุบเพื่อนด้วยเทียมชุบเพื่อนด้วยเทียมชุบเพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อนนอนดิ
เอาเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนนอนตาย
เล่นตรงไปเล่นตรงกลาง
มาดิเหี้ยโดนกูติดป่ะโดนกูติดป่ะเสียงมึงไปไหนไอ้สัตว์
ไปไหนอะเสียงมึงอะไปไหนเสียงมึงอะไปไหน ไปไหนเสียงไปไหนอะเสียงไปไหนอะไอ้ตัวตลกไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ไอ้สัตว์
จัดเลยชิวจัดเลยชิวจัดเลยไอ้คุยไปให้กูด่าฟรีด้วยไอ้เหี้ยตา
ตายควายโง่เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
เราคืนแล้วเอาเพื่อนพอไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโคตรกากเลยสัตว์
นี้อย่าส่งมาฝั่งนี้เดียวไปอย่าส่งมาฝั่งนี้
กี่ไฟก็แพ้
เหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมาไปไหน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 น้อง
พี่กันกูไอ้กูทำเหี้ยอะไร
ทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไร
โคตรกากเลยสัตว์
สัตว์พระเอกเหรอไอ้เหี้ยพระเอก
หลังบ้านหลังบ้านเพื่อน
เล่นต่อมึงเล่นต่อกูชุบเอง
เวกระจอก เอ้ยทำเด้ทำเด้นี่มา
หลบหลบพี่หลบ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 
หลบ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 ให้ให้เพื่อนซ้ำให้เพื่อนซ้ำมั่นใจมั่นใจในตัวเพื่อน
ตัวนู้นเขาไม่ชุบตรงเนี้ย
สวยคุยขยะที่หลังมาอย่างง่ายเลยแกเหี้ยอย่างกากเลยอย่างกากเลย
กูกะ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 
เดียมกากไอ้คุยเดียมกากไอ้คุยไอ้คุย
ใครมือว่างหยิบศพมาใครมือว่างหยิบศพมาบางโกใครมือว่างหยิบศพมา
เฮ้ยไอ้เจม
เอาศพประกาศบ้านมัน
ตาย
อะไรไอ้ควาย
มาดิมาดิเอาไอ้ดี
เอาศพประกาศบ้านมัน
เอาเพื่อนไปชุบ
ไอ้เจมไอ้เจมทำแล้ว
ไอ้คุยกูกิน
ชุบกูหน่อยชุบกูดิ
เวกี่ไฟกี่ไฟก็แพ้ไอ้เหี้ยขยะไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยเอามึงจะจบ
มันชุบมันชุบมันชุบ
สวย สวยโลหะ
ผมไม่มี
สวยโลหะ
มาชมมาชมมาชม
มันชุบ
รีได้นะพี่รีได้นะจะไม่เรีได้นะ
ควายดิดิมึง เหี้ยอะไรเหี้ยตอนรีเหี้ยอะไรหายสัตว์เหี้ยอะไรรีเหี้ยอะไร ทำขวดแตก ไอ้ควายรีเหี้ยอะไรรีเหี้ยอะไร
อย่าทำให้รักเมื่อมันลง
แล้วมึงไปเป็นคุยมึง
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รัก ไอ้ควายไอ้กากเหี้ยไม่มีอะไร
มึงถีบแม่งมาดิปล่อยแม่งดิแยกส่งมา
ควายอะไรไอ้ปัญญาอ่อน
แม็กไอ้นี่แม่งเอาเงินมาแจกพี่
ไอ้ควายไอ้ปัญญาอ่อนไอ้แก๊งแตกไอ้เหี้ย
อีโตเกียวเฮ้ยเซแล้วเซแล้ว
หนีไอ้เหี้ยเด็กบอลหนีมันหนี
ไอ้สัตว์
โง่ชิบหายเหี้ย
ตัวไหนปากเนี่ยไอ้สัตว์ โตเกียวจ๋าโตเกียวโตเกียวอยู่ไหน
สองแสนนะพี่มีกระสุนด้วยพี่
ไม่เห็นเก่งเลย
พี่ เจ็ดหกแปด
บอกไม่เห็นจะเก่งแต่พวกมึงหม่งกูทุกคนอ่ะ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
เขาคิดว่าเขาจะชนะไง เขามันโน
ไปแล้วน้องมันหนีไปแล้วไปเห็นไฟแพ้ไม่เห็นไฟแพ้มันหนีไปแล้วเหี้ยนั่นน่ะ
นี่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 ตบจริงเฮ้ยอย่างพูดฮัลโหลไม่
ไปดอนกำบัดไป
เฮ้ยกูนึกว่าตลาดสด
ดอนกำบัดไปคุย
เฮ้ยอย่ามึน เดี๋ยวรีบจกรีบจกมึงอย่าติดตามมึงรีบจกก่อนรีบจกรีบจกแล้วดูศพคนละคนเร็วเร็วซ่อมรถ
ไม่ได้จะเอาต่อไอ้ควาย
ซ่อมรถ
ควายอะไรควายอะไรไอ้เหี้ยควายอะไรไปสัตว์มาดิมาดิจะมากี่รอบก็มาดิสัตว์กูกลัวป่ะ
มันไม่ให้กูพูดว่ากูจะด่ากับแม่งไหน ไหนวะเมื่อกี้เราพลาด
ปืนไล่กดเลยหัวหัวหัวได้เล่นตรงนี้แหละเล่นได้เล่นได้มึงฟังกูไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนมึงเล่นเลย
เล่นฝั่งเลนเล่นเลนโฮมโปรนะเล่นเลนโฮมโปรเล่นเลนโฮมโปรเล่นเลนโฮมโปร เล่นเลนโฮมโปรเล่นเลนโฮมโปร
รถผมไปไหน
จะได้รู้กระถางต้นไม้คืออะไรกระถางต้นไม้คืออะไร สวยหมีเมา
เพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้มาเพื่อนไปมาเพื่อนไป
ส่งมาทิ้งด้วยส่งมาทิ้งด้วย
ตรงนี้ชนตรงนี้ชนตรงนี้ชนตรงนี้
เอาศพมันไปพี่หมีพี่หมีเอาศพมันไปพี่หมีเอาศพมันไปพี่หมีเอาศพมันไป
กูอะไรกระจอกไอ้สัตว์ ต่อไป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  หลังเกิดหลังเกิดหลังเกิด
เล่นด้วยกัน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 โจ้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ชูเพื่อนดิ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  ชุบชุบดึง ชุบชุบ คุยอะไรกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย คุยอะไรเด็กเหี้ย
ไปหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ไป
เอ๊ะตอนที่กูกดไว้นี่ไง
หรือเปล่าปัญญา
ข้างหลังมาให้ข้างหลังมามา
คุยอะไรกระจอกเด็กเหี้ย
ไหวพี่พี่รัดแม่งดิสัตว์ เอาแม่งดิสัตว์เสียงดัง
คุยอะไรกระจอกเด็กเหี้ย
คุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไร ตายยังไอ้สัตว์กูตายยังมึงเอากูตายตามมึงเอากูตายตามกูถามเนี่ยมึงตอบดิมึงตอบดิมึงตอบดิเงียบทำคุยอะไรเงียบทำคุยอะไรมึงตอบกูเร็วเร็วมึงสวนมึงตอบกู เร็ว เว้ยมึงสวน
ชูเพื่อนดิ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  แทงยาลำคุยอะไรเด็กเหี้ยคุยอะไรเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ตอบกูดิสัตว์ ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เฮ้ยกลับมารวมกันนี้ไปเรียกเพื่อนกลับมาดิ
กลับลงเพื่อนกันกลับลงเพื่อนหน่อย
คุยเด็กเหี้ยกูรวบสองมาดิสัตว์
คุยอะไรสัตว์เจอน้องกูดิ
ชุบเพื่อนดิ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 ชุบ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 
มีมีฟังกูมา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 
มาดิเหี้ย รถกูติดป่ะ
เฮียตัวติดเกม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 ไอ้หัวไอ้หน้าแก่ตัวติดเกมไปไหนอะเสียงมึงไปไหนเสียงมึงไปไหน ไปไหนเสียงไปไหนอะเสียงไปไหนอะไอ้ตัวตลกไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ ไอ้ปากี้ไอ้สัตว์
จัดเลยชิวจัดเลยชิวจัดเลยไอ้คุยมาให้กูด่าฟรีด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูนิ้วกูนิ้วกู นิ้วกูแบบรัวจัด
รถกูติดป่ะรถกูติดป่ะเสียงมึงไปไหนไอ้สัตว์
ไปไหนอะเสียงมึงอะไปไหนเสียงมึงอะไปไหน ไปไหนเสียงไปไหนอะเสียงไปไหนอะไอ้ตัวตลกไอ้ปากี้
ขำนิ้วกูอะ
จริงจริง แต่เมื่อกี้กูฆ่าไม้อย่างเยอะนะกูฆ่าแบบโอ้โหกูไล่ตีอะมันว่ะ